นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ผมพามาชม ไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับ ไก่ไข่อารมณ์ดีครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าทำไม ทำไมไก่ถึงอารมณ์ดีนะครับ อันนี้น่าจะเป็น พ่อพันธุ์นะครับ เราพ่อพันธุ์ เพราะว่านะครับ ผมว่าแล้วผมคิดว่าข้างหลังนะครับนี่เป็นน้ำนะครับ ซึ่งให้ความชุ่มชื้นให้ความเย็นนะครับสำหรับสำหรับไก่ นะครับ ข้างหลังเป็นน้ำนี่เป็นน้ำ น้ำจากเขาใหญ่ครับลำน้ำจากเขาใหญ่ แล้วก็ ดูข้างหลังครับ เป็นเทือกเขาภูเขานะครับ ข้างหลัง อันนี้เป็นพื้นที่ปลูกผักนะครับ ของ เจ้าของเจ้าของฟาร์มนะครับ นี่ดูไก่ครับ ไก่อารมณ์ดีนะครับ มีตั้ง สดชื่นครับ ดูสีหน้านะครับ ความสมบูรณ์ของไก่คือสีแดงนะครับ หน้าสีแดง นะครับ ผม มีความสมบูรณ์นะครับ เนื่องจากข้างหลังก็เป็นน้ำนะครับ เป็นลำน้ำส่วนข้างหลังนี้ก็เป็น ภูเขานะครับ นี่บริเวณพื้น พื้นที่ข้างหน้านี้การปลูกผักนะครับ ปลูก ปลูกผัก นี่แหละครับ ไก่ไก่อารมณ์ดีนะครับ โอเคนะครับ ไก่อารมณ์ดี